They have like a, like a wellness. c e n They e r t have like a wellness. Yeah. Uh นูเครื่องขายซันบล็อกนะคะซันครีมรู้รามาเห่ามากไายฟิลลี่ฟิลลี่บอก굿มอร์นนิ่งเอฟซีหน่อยค่ะ굿มอร์นนิ่งเอฟซีหน่อยสิอ๋อวันนี้ดั๊ดดี้ไปส่งโรงเรียนนะคะ ไปใส่รองเท้าใส่เองด้วยไปใส่ค e um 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 ู่ไหนคะใส่คู e oh ่ไหนเออคู่นั้นก็ได้เออม e ตเกล้าวเด็กๆเด็าหนูดี้มาชซันเป็นมา a ุต i กล้านาะยัยัยชีมาี่ Okay, dann ist ja gut, ne? aber in immer tun. Kinder, immer Kinder, wissen es nicht, dass das Matsch ist. Und dann laufen sie mit in die Schuhe rein. Oh je. Ah, sei da ist. Ja manche Kinder wissen das noch nicht. An sie schon An น,นี่นนสทดีดยใ่ปิอสใส่ถูกข้างด้วยใส่ถูกข้างด้วยเก่งจังเลยว้าว Oh, okay, Maka. Super, Wow. This wow. Yeah. Yeah. Let's see. Mm -hmm. munch, munch, and pizza. That's not you wear the wrong side, right? Mm -hmm. oh. mm -hmm.

จุ๊บกันจุ๊บกวนบายบาย It's summer yeah ไปได้แล้วไปขึ้นรถสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ ค่าวันนี้นะคะเรามาที่เมืองบาเัมบวกนะคะมาดูเทนนิสกันรายการแข่งขันเทนนิสหญิงล้วนนะคะแล้วก็เราเพาอป้ามาด้วยนะคะนี่ที่เมืองบาเทมบวกนะเขาบอกว่ามันเป็นเมืองทีเ่เป็นย่านคนรวยอยู่อะ่ะก็คือแบบตึกอะไรอย่างเงี้ยดูสวยดูแบบสวยกว่าย่านอื่นนะคะ เห็นไหมตึกสวยไหมอากาศวันนี้ก็ค่อนข้างร้อนนะคะน่าจะแบบว่า30องศาจากรอปอมากแดดคือแรงเปรี้ยงคือแบบว่าคือแดดอ่ะถ้าโดนตรงๆนะเหมือนจะร้อนกว่าที่เมืองไทยนะเพราะเหมือนแบบพระอาทิตย์มันอยู่ใกล้กว่า ทางเข้านะคะก็ไปจอดรถก็ต้องไกลหน่อยนะเพราะว่าต้องไปจอดที่พาร์คเฮาส์เพราะว่าตามข้างถงนนตามแบบว่าที่หน้าอาพาร์ตมงอาพาร์ตเมนต์คนอื่นนี่จอดไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะประเทศนี้โอ้ถึงแล้วนะคะคนก็แบบค่อนข้างเยอะนะเราซื้อตั๋วมาแล้วนี่นะคะรายการแบ้ทําบวกหญิงลวง้วน เขามีพาร์ควิลเลจฝั่งนี้นะคะไม่รู้มีอะไรในนี้เดี๋ยวจะลองเข้าไปดูซิอาหารแล้วก็มีดื่มอ๋อขายเครื่องดื่มเยอะมาก <Yeah. S 1> uh นี่โอ้โหตึกนั้นอะไรอะ่ะสวยมากเลย It's a park or what is this is a, This is a bath. Huh? Uh, many people come here to recover from from illness. Ah. And so, they have like a, like a wellness center. They have like a wellness yeah ah. they, they have treatments from physiotherapies, from, ah, from doctors. Okay. And this here is a special place, or the bath. Bad humble. Bad means Bad. that uh, that uh, that they that they have special sources ah. of water coming from from the, ah. from the ground, okay. and that water is called to be the, healing. Yeah, healing. Yeah, healing. Yeah. Something, okay, um, เป็นที่มาของชื่อเมืองนะคะ Bath, Bath, humble. Perfect. I'm Benson. Thank you ก็จะมีเช็คกระเป๋านะคะ uh. It remembers me a little bit too. Yeah. นี่ yeah. มีหมวกแจกให้ด้วยนะคะเก๋ไหมเออเลิศจะมีหมวกฟรีให้ด้วยอ่ะชอบก็จะมีขอดเล็กอีก2อคอดนะคะแข่งคู่แบบไม่ค่อยสำคัญแต่คู่สำคัญก็จะแข่งที่เซนเตอร์คอร์ดตรงเดี๋ยวเราก็จะไปนั่งที่เซนเตอร์คอร์ดรถรับส่งนักเทนนิสนะคะ

ร้อนมากแดดเปรี้ยงมานั่งทรมานตัวเองอยู่นะคะเห <c oughs> ็นไหมเรามีตัวช่วยโดนสามียึดค่ะไม่คืนเลยค่ะพัดลม <c oughs> เบรกทีก็เป่าลมกันทีนึงนะคะเพราะว่าพัดลมมันเสียงดังแล้วมันร้อนมากทำไมฉัต้องมาทำอะไรเอง ตอนนี้คนก็เบรกมาหาอะไรทานกันเยอะแยะเลยนะคะคือ oh, แบบร้อนมากอะร้อนจริงๆอุย้ยมีขอดเล็กๆนี่มีขอดให้เด็กเล่นด้วยอะน่ารักมากเลย อยากลงไปเล่นอฮ้ยไอศครีมคิวยาวมากเบอร์เกอร์ยๆเดี๋ยวมาหาอะไรกินทาโคก็มาต่อคิวซื้อเบอร์เกอร์นะคะคิวยาวมาก you hungry yes very hungry uh, is it hot today uh, no. Huh? No. Really? no no really no, no. why are you sweating

ไม่ได้อะต้องลงมาหลบแดดเพราะว่าแดดมันเปลี้ยงมากดดดี้กับดดดี้กับโอปายังอยู่บนนั้นอยู่ไม่ไหวอ่าจะตายแล้วนี่ตรงนี้เขามีเครื่องขายซันบล็อกด้วยดูสิเครื่องขายซันบล็อกนะคะซันครีมถ้าใครลืมก็โอ้ผ้าช็ดตัวก็มีนะคะมีผ้าช็ดตัวด้วยมีทั้งลิปบาล์มเออเลิดเนานะเนี่ยมี ฟสเปรย์คือดีอ่ะใครเคยกินแมกนัำรสนี้บ้างอร่อยมากพิ้งเลมอนเนตนะคะอร่อยมากที่เมืองไทยมีขายหรือเปล่าต้องเบาๆนะเขาแข่งอยู่อร่อยรัดดี้อยู่ตรงนน้นนน่นกลับกันแล้วค่ะสู้แดดไม่ไหวร้อนมากไม่รู้เขาทนกันได้ยังไงดูหน้า ถ้าถามว่าร้อนไหมบอกเลยว่าไม่เกรียมเลยค่ะหลับไปนหนึ่งตื่นแวะส่งโอปป้าเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เดี๋ยวจะอวดรถใหม่เราเปลี่ยนรถแล้วนะเราเพิ่งเปลี่ยนรถมาได้ออสองสาวันนะคะ i5 ก็ I คือเป็น fully electric นะคะ the range for one charge Dependent drive on how you drive. something 320และ450อ้ก็ไกลอยู่นะแล้วขับได้เกือบประมาณภูเก็ตสุราษฎร์ธานีอะไรอย่างงี้นะคะชาร์จหนึ่งครั้งนี่เดี๋ยวจะให้ดูข้างในคือรถมันไฮเทคมากมันแบบว่าเจ๋งมากเลยอ่ะคือจัดแบบ f u ลออปชั่นมาเลยนะคะดูแอร์นะคะเป็นแบบนี้นะอันนี้ก็ปรับ ปรับความเอ่อแรงแล้วก็อันนี้ปรับให้มาลงมาซ้ายมาขวาเนี่ช่องแอร์อยู่ตรงนี้นะไม่เป็นแบบช่องช่องแบบแบบแบบเดิมเดิมนะคะนี่ลำโพงแบรนด์แบบว่าท็อปวันเลยนะคะคือเบาะปรับได้ทุกจุดจะหลังบนหลังล่างเอนซ้ายเอนขวาไม่ใช่ละ แล้วก็ดูแผงตรงนี้ดูแบบว่ารู้รามาเห่ามากอข้างหลัง ทางบริษัทจะให้พนักงานออกรถรุ่นไหนก็ได้นะคะเป็นรถที่จดทะเบียนใหม่ยิ่งถ้าเราเลือกรถแพงนะคะเราก็ต้องจ่ายรายเดือนแพงแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็น fully electric ก็จะถูกกว่ารุ่นที่ใช้น้ำมันหน่อยนึงนะคะคันนี้เราจ่ายอยู่เดือนละประมาณ700ยูโรนะคะหรือประมาณ28,000บาทแล้วเดี๋ยวกลับถึงบ้านจะถ่ายข้างนอกให้ดูนะคะเมะื่อกี้ที่นูน่น แดดเปรี้ยงนะกลับมาถึงบ้านพายุเข้าเลยค่ะเมื่อกี้ฟ้าผ่าด้วยเดี๋ยวจะอวดรถนิดนึงนะคะก็แต่ใน28,000บาทนะคะก็จะรวมค่าน้ำมันนะคะถ้าไม่ใช้น้ำมันก็จะมีบัตรเป็นแบบชาร์จรถที่ไหนก็ได้นะคะแล้วก็รวมค่าประกันกับค่าเซอร์วิสทุกอย่างด้วยนะคะคุ้มไหมล่ะเมื่อกี้ผมมาก,ก็พาฟิลลี่ว้นะ้ำมาถึงก็ได d ดี้อ่ งั้นเดี๋ยวว,ว,วันนี้ก็ขอบจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะคะเพราะว่าอากาศร้อนเหนื่อยมากเลยอะ่ะมันแบบดูดพลังมากไม่ทํากับข้าวแล้ววันนี้เดี๋ยวจะสั่งอะไรง่ายๆมากินนะคะไหนพูดปิดคลิปให้หมอมีหน่อยได้ไหมอย่าลืมกดอะไรคะ อย่าลืมกดอะไรอย่างนั้นหมามีให้ดั๊ดดี้พูดนะโอเคไหนดัดดี้อย่าลืมกดไลค์อ่งงางั้นฟิลลี่พูดแล้วไม่ให้<ม>ดัดด<ม>ี้พูดฟิลลี่พูดเอาต้องเอานมออกจากปากก่อนอย่าลืมอะไรแล้วอ่งงาไม่งั้นให้<ม>ดัดดี<ม> <c oughs> งง้พูดดัดดี้อย่าลืมอ่างั้นฟิลลี่ก็พูดสิจะไม่ให้ดัดดี้พูดอ่ะอย่าลืม สอนดั๊ดดี้พูดเร็วอย่าลืมกดไลค์อ่ะสอนดั๊ดดี้พูดซิอย่าลืมกดไลค์ดั๊ดดี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับซับอะไรให้ฟิลลี่ให้ใครให้ใครคะให้ใครอ่ะให้หมามีกับดั๊ดดี้กับฟิลลี่ด้วยนะคะโอเคบายบาย hát hát <laughs> oh. chúc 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 ồ à ha bye bye chúc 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 à <laughs> à <laughs> <laughs> <laughs>